ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค พลัส ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันพฤหัส เป็นวันพฤหัสที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง เรากลับเข้ามาสู่สาระประเด็นที่ผมได้เกริ่นตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ ก็ทุกวันนี้เนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าเซียนปากกาก็มีเยอะนะครับ อาจจะไม่ใช่ปากกา อาจจะอยู่ในโลกของสื่อโซเชียลคือพอเวลาที่พืชเศรษฐกิจอะไรไปเจอปัญหา ก็มักจะมีคำพูดหรือคำเสนอในเรื่องของแย่แน่ ไม่ได้แน่ ล้มแน่ ตายแน่ สลายตัวแน่ อะไรก็ว่ากันไปครับแน่ๆ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้ให้สาระความรู้ให้ความเข้าใจกับ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกเลย แต่ในมุมมองกลับกัน เราก็คิดว่าสิ่งที่เราควรจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพเนี่ย คือพืชทุกชนิดเขาต้องมีดีอยู่ในตัวครับถ้าไม่มีดีเขายืนหยัดอยู่ตอนตลอดร้อยปีมาที่ผ่านมานี่ไม่ได้หรอก ทีนี้เราจะดูอย่างไรละอย่างกรณีของเงาะ พอเงาะราคาลงมังคุดราคาลงก็ถล่มทลายกันขึ้นมา แต่พอเงาะราคาดีก็เงียบ ประเด็นมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่ว่าการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ ผมเรียนอย่างนี้ว่าการทำเงาะเนี่ยไม่ได้มีแค่เส้นทางให้เราเลือกเส้นทางเดียวว่าทำแล้วให้ออกดอกออกดอกแล้วเก็บผลเก็บผลแล้วมาเจอปัญหาด้านการตลาด เราจะทำเงาะให้มันเร็วขึ้นก็ได้ ทำเงาะหัวธรรมชาติก็ได้ ทำเงาะช้าก็ได้ ทำเงาะต้นสาว ทำเงาะ ธรรมชาติ ทำเงาะคุณภาพ หรือทำเงาะที่เป็นรุ่นธรรมชาติแต่มีปริมาณผลผลิตมาก ล้วนแต่เราสามารถจะเลือกเส้นทางเดินได้ทั้งนั้น อยู่ที่การคิดในการวางแผน แต่การวางแผนนั้นก็จะเป็นเรื่องของการดูแลบริหารจัดการ มีอยู่เรื่องเดียวครับ ใบ ภาษาใบ ใบเป็นตัวโรงครัวที่สำคัญที่จะเป็นแหล่งผลิตพลังงาน เพราะฉะนั้นเราจะทำแผนอะไรก็ตามทั้งหมดอยู่ที่คุณภาพของใบเท่านั้น ดังนั้นสิ่งที่เราอยากให้เข้าใจก็คือว่าถ้าคุณภาพใบดี อย่างเช่นเงาะต้นใหญ่ เงาะต้นสูงต้นใหญ่ต้นอายุแก่ ใบที่สองพออายุครบสามเดือนเขาก็ออกดอก แต่ถ้าเป็นเงาะสาวใบที่สามออกมาแค่สี่สิบวันสี่สิบห้าวันเขาก็ออกดอกได้ เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูสภาพการดูแลจัดการ ใบตรงนี้แหละครับซึ่งอยู่ในแผนของเรา ถ้าเรา จะทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันในรายละเอียดต่อไปครับ การบริหารจัดการเงาะในสภาพที่หลังจากการเก็บเกี่ยวเพื่อที่เราจะก้าวไปสู่ฤดูการผลิตใหม่ หลายท่านก็บอกว่าเอ้า ที่สวนเก็บเสร็จแล้วจะทำอย่างไรบางท่านบอกกำลังเก็บ ส่วนหลายท่านก็ยังมีรุ่นหลังซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการให้สาระความรู้ความเข้าใจนั้นเป็นหลักการที่เราจะนำไปสู่การปฏิบัติ ไม่ว่าท่านจะเป็นรุ่นไหนก็ตามครับก็มีหลักการเหมือนเหมือนกันเพียงแต่ว่าระยะเวลาในการดูแลหรือในการจัดการนั้นแตกต่างกันคือประเด็นนั้นอยากจะให้ท่านเข้าใจว่าเงาะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ แล้วก็ได้สร้างมูลค่าและสร้างรายได้ให้กับเราอย่างดีตลอดมากว่า ห้าหก ปี ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผลผลไม้ที่ดำเนินธุรกิจในตลาดภายในประเทศหรืออาจจะเป็น เพื่อนบ้านข้างเคียง แต่ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาหกปีนั้นเงาะก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกได้อย่างดีทั้งนี้ก็มูลเหตุก็คือมาจากพื้นที่เพาะปลูกที่ลดลงอย่างรวดเร็ว ปริมาณผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดนั่นคือประเด็นสาเหตุที่ทำให้เงาะนั้นมีทิศทางการตลาดที่ดีมาตลอด แต่ในทางกลับกันในส่วนของในสภาพพื้นที่ของเราสาเหตุที่เงาะมีพื้นที่เพาะปลูกลดลง ก็ด้วยจากมันมีเหตุสะสมมาตลอดในช่วงกับหรือการผลิตเก่าซึ่งราคาก็ไม่ได้เป็นไปดังที่เราคาดหวังสภาพต้นก็เป็นต้นใหญ่ต้นอายุมากไม่คุ้มต่อการลงทุนประกอบกับมีพืชใหม่ๆเข้ามาเสริมที่ดูเหมือนว่าจะเป็นพืชที่ทำให้ก่อให้เกิดรายได้ที่ดี การที่จะต้องทำให้เงาะนั้นมีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพมีผลผลิตอย่างต่อเนื่องก็ต้องมาจากรากฐานความสำคัญของต้น ความสมบูรณ์ เงาะเป็นพืชที่มีคุณลักษณะพิเศษ นั่นก็คือเขา เป็นพืชที่มีการตอบสนองต่อปัจจัยทั้งทางดินและทางใบ โดยเฉพาะทางใบนั้นถือว่าเป็นการตอบสนองได้อย่างมากสาเหตุก็น่ามาจากคุณสมบัติของคุณภาพตามสายพันธุ์ แล้วก็เงาะเองนั้นถือว่าเป็นพืชที่ตอบสนองต่อการใช้ธาตุอาหารโดยเฉพาะไนโตรเจน ถ้าเราจะพูดกันภาษาง่ายๆว่าเงาะเป็นพืชที่ต้องการไนโตรเจนสูงมากดังนั้นถ้าหากว่าเรามีการบริหารจัดการดูแลที่ดีคุณภาพของใบ ความสมบูรณ์เขาย้อนกลับมาเมื่อมีความสมบูรณ์ เงาะเองเขาก็จะออกดอกได้อย่างดีให้ผลผลิตที่มีคุณภาพในลักษณะของตรงนี้เป็นลักษณะที่เราต้องยึดเป็นหลักการสำคัญ ดังนั้นในส่วนของการวางแผนการผลิตซึ่งในบางสาระเราก็ให้อธิบายไว้แล้วนะครับ ว่าการวางแผนการผลิต จะต้องมีความสัมพันธ์กับการพยากรณ์ดินฟ้าอากาศ และ ในระบบของเป้าหมายการผลิตก็คือ ในช่วงของการออกดอกการเก็บเกี่ยวผลผลิต จะต้องเป็นไปตามแผนการจัดการของเรา ซึ่งในเรื่องของการที่เรากำหนดเป้าหมายแผนการเก็บเกี่ยวก็คือออกดอก ก็ต้องย้อนกลับมาดูในเรื่องของกระบวนการตัดแต่งกิ่ง จริงๆเรื่องของการตัดแต่งกิ่งนั้นผมได้อธิบายมาแล้วนะครับเป็นสาระความรู้ความเข้าใจมาเมื่อเดือนที่แล้วหรือเมื่อช่วงต้นเดือนนี้แต่สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าในกรณีที่เราจะทำเงาะเร็ว เป็นเงาะต้นฤดูอันนี้เราก็จะทำทำกับเงาะสาว เป็นเงาะรุ่น ที่ทรงพุ่มยังไม่ใหญ่ และที่สำคัญคือการตัดแต่งก็จะต้องตัดแต่งในปริมาณที่น้อย คือตัดแต่งเฉพาะปลายยอดเพื่อให้มีใบพื้นฐานเดิมมีจำนวนมากส่วนกรณีที่สองเราทำรุ่นธรรมชาติเราก็อาจจะตัดแต่งได้นะครับเป็นการปรับระบบตัดแต่งโดยปกติทั่วไปซึ่งตรงนี้เราจะต้องใช้ระยะเวลาที่นาน นานเพื่อที่จะให้เงาะนั้นได้แตกใบอ่อนได้สามรุ่นใบสำหรับเงาะสาวแล้วก็สำหรับเงาะทรงพุ่มใหญ่ก็จะเป็นสองรุ่นใบ ซึ่งอาจจะใช้เวลาถึง สี่ถึงหก เดือนส่วนกรณีที่สามการทำสาวหรือการ ทำตัดแต่งหนักหรือทำสาวอันนั้นเราจะไม่พูดถึง เป็นกรณีการจัดการซึ่งก็ได้เคยแนะนำไว้แล้วว่า เราก็จะมีการตัดต้นเว้นต้นตัดแถวเว้นแถวตัดแปลงเว้นแปลงทั้งนี้เพื่อให้เงาะนั้นส่วนหนึ่งยังมีรายได้ให้กับเรานะครับอันนี้ก็คือย้อนข้อมูลไปนิดหนึ่งประเด็นหลังจากการเก็บเกี่ยวเราก็ทราบดีนะครับว่าเงาะการตัดแต่งเป็นการกระตุ้นให้เงาะแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้นวัสดุที่ตัดก็จะต้องคมหลังจากตัดแต่งแล้วเราก็จะต้องมีการกำหนดเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะตั้งเป้าหมายในการผลิตอย่างไรตัดน้อย ธรรมดาตัดแบบรุ่นทั่วทั่วไปหรือธรรมชาติอันนี้เป็นเรื่องที่ เราคงจะต้องไปดำเนินการจัดแผน กิ่งดอกกิ่งหักมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้ประเด็นก็ต่อมาก็คือว่าการดูแลการบริหารจัดการเมื่อหลังจากตัดแต่งแล้วสิ่งที่เราต้องทำคือการฟื้นฟูสภาพของต้นเราก็จะต้องเริ่มต้นจากทางระบบราก คือทางระบบรากเนี่ยเป็นหลักสำคัญนะครับ เหมือนกับไม้ผลอื่นๆทุกชนิดการปรับโครงสร้างดินการปรับโครงสร้างทางกายภาพซึ่งจะมีองค์ประกอบของปุ๋ยอินทรีย์ดินน้ำอากาศ ส่วนการปรับโครงสร้างทางเคมีก็จะเป็นเรื่องของการเติมธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริม การให้สารกระตุ้นเพื่อสร้างปริมาณราก การปรับปรุงโครงสร้างของดินนะครับ เพื่อที่จะลดค่าความเป็นกรดหรือลดค่า ค่าประจุไฟฟ้า คือค่าประจุไฟฟ้าเนี่ยมันมีผลต่อการเคลื่อนย้ายของธาตุอาหาร ค่าประจุไฟฟ้าสูงขึ้น ธาตุอาหารจะเคลื่อนย้ายได้น้อย ซึ่งรายละเอียดก็จะเป็นดัง หลักการวิชาการที่ได้กล่าวมา แต่ในเชิงปฏิบัติ เราอธิบายเชิงปฏิบัติก็จะมีการจัดการดังนี้ ประการแรกการปรับปรุงโครงสร้างของดิน เงาะเป็นพืชที่มีระบบรากลึก ต้องการความโปร่ง ต้องการไนโตรเจนสูง ต้องการปริมาณอินทรีย์วัตถุที่จะทำให้โครงสร้างทางกายภาพนั้นดี ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติ เราก็จะต้องปฏิบัติแบบครบถ้วน ส่วนใหญ่แล้วจะกลายเป็นประเด็นเรื่องของสังคมครับ ที่เป็นกระแสเป็นเหตุแห่งพาไปสู่ความขัดแย้ง คือกลุ่มเชิงอนุรักษ์เนี่ยจะสร้างแต่ความขัดแย้งในทางหลักการวิชาการ คือจะต้องมีคำถามว่า ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมีอันไหนดีกว่ากัน นั่นคือประเด็นครับที่เป็นในโลกโซเชียลปัจจุบัน แต่ผมตอบว่า เราต้องถามใหม่ว่า ปุ๋ยอินทรีย์ และปุ๋ยเคมี มีความสำคัญและควรจะใส่ในระยะไหนซะมากกว่า เรามาเริ่มต้นจากประเด็นแรกนะครับ นั่นก็คือความเป็นกรดเป็นด่างของดิน เราทราบดีนะครับว่าดินที่เป็นกรด ค่อนข้างจะถูกปลูกฝังว่าเป็นดินที่ทำให้ธาตุอาหาร ถูกตรึง ไม่มีการปลดปล่อยธาตุอาหาร มีคุณสมบัติในการที่จะทำให้ดินกระด้าง แล้วก็ทำให้พืชทรุดโทรม แต่ความหมายในปัจจุบัน สิ่งที่เราต้องการให้ท่านเห็นก็คือว่า ไม้ผลใน บ้านเราเป็นไม้ผลเมืองร้อนชื้น คุณสมบัติของดินในความเป็นกรดเขาเจริญเติบโตได้ดีในดินที่เป็นกรดตั้งแต่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า เขาไม่เหมาะในการที่จะเป็นปลูกในดินที่มีความเป็นกรดเป็นด่างที่อยู่เป็นกลางที่เป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นถ้าท่านตรวจวัดดิน ท่านพบว่าดินของท่านในหน้าแล้งอยู่ที่ ห้าจุดห้า นั่นหมายความว่าเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่าง อันนี้คือส่วนที่หนึ่ง คำถามมันมีอยู่ตรงนี้ครับว่า คือท่านได้รับปูนมา ปูนมาน เราจะใส่ตอนไหน คำตอบก็คือ ท่านจะต้องใส่หลังเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเท่านั้น หรือท่านจะไปใส่เพื่อปรับปรุงโครงสร้างของดินก็ต้องใส่ในช่วงที่มีฝนตกชุก เพราะปูนมานหรือมีคุณสมบัติเป็นด่างจัด เพราะฉะนั้นใส่ได้แน่นอนถ้าท่านเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว หรือว่าเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว ทำไมต้องเกี่ยวกับฝน เพราะว่า กรณีของการใส่ในเรื่องของปูนมานหรือปูน ต้องมีน้ำเป็นตัวทำละลาย โดยในส่วนของทางด้านค่าประจุไฟฟ้าก็จะปรับตัวลดลงถ้าดินเป็นกรดจัดค่าไปปุประจุไฟฟ้าจะสูง ถ้าสูงธาตุอาหารจะไม่ค่อยเคลื่อนย้าย อันนี้คือหลักสำคัญในส่วนแรก ส่วนต่อมาครับเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างทางด้านของ อินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปทำให้ค่าประจุไฟฟ้า คือทำให้ดินนั้นเป็นกลาง แล้วดินที่เป็นกลางก็จะมีค่าประจุไฟฟ้าที่ลดลง ค่าประจุไฟฟ้าที่ลดลงก็จะทำให้การเคลื่อนย้ายอาหารนั้นดีขึ้น ประกอบกับการเก็บความชื้น การให้อากาศถ่ายเทเข้าไป เพราะรากยังต้องใช้อากาศ นี่คือโครงสร้างหลักๆ ก็จะมีจุลินทรีย์โดยกระบวนการทางธรรมชาติที่จะเข้าไปทำงานย่อยสลายในอินทรีย์วัตถุเหล่านั้น แล้วก็มีผลต่อการที่ไปทำให้ดิน อย่างกรณีของปุ๋ยอินทรีย์นั้น ก็จะมีในลักษณะของแหล่งพลังงาน พลังงานที่เกิดขึ้นในปุ๋ยอินทรีย์นั้นก็จะเกิดจากกรณีของแล้วแต่ชนิดของสัตว์ที่เรานำมา เขากินอาหารดีอย่างเช่นไก่ไข่นกกระทาเขาก็จะมีปริมาณธาตุอาหารอย่างไนโตรเจนเนี่ย เป็นไนโตรเจนที่มีปฏิกิริยาในการก็คือสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์กับพืชได้ จะอยู่ในระดับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สามจุดห้า สูงสุดไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ แต่เป็นเปอร์เซ็นต์ต่ำแต่มีประสิทธิภาพสูง นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มธาตุอาหารต่างๆที่มาจากไหนก็มาจาก กรณีที่สัตว์เหล่านั้นกินอาหารเข้าไป ในอาหารที่มีประโยชน์ ซึ่งอย่างในเงาะเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใช้สัตว์ใหญ่ที่กินพืช อย่างเช่นวัวควาย เพราะปริมาณธาตุอาหารนั้นต่ำมาก หรือในกรณีที่ในโลกปัจจุบัน ที่เป็นกระแสอยู่ คือท่านต้องเข้าใจเข้าใจนะครับว่าการใส่ปุ๋ยอินทรีย์มันแยกออกมาเป็นหลากหลายมาก จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกาก ถ้าเราจะสรุปง่ายๆว่าวัตถุประสงค์หลักคือโครงสร้างทางกายภาพ ส่วนวัตถุประสงค์รอง ตัวเสริมก็คือจุลินทรีย์ที่จะไปปลดปล่อยไปย่อยกระบวนการต่างๆทำให้ดินมีความสามารถขึ้น มีธาตุอาหารเกิดขึ้น ส่วนต่อมา ในลักษณะของอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสารในกลุ่มธรรมชาติ อย่างเช่นตัว humic acid fulvic acid กลุ่มเหล่านี้เป็นกรณีของการที่จะไปปรับไปปลดปล่อยธาตุอาหารไปเป็นสารกระตุ้นราก อันนี้จะเป็นส่วนนะครับที่คือ humic acid fulvic acid ก็มาจากธรรมชาติเช่นเดียวกัน อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสารกระตุ้นหรือสารที่จะไปเพิ่มประสิทธิ์การทำงานของระบบราก สารเหล่านี้ มีทั้งในกลุ่มของธาตุอาหารหลักก็คือไนโตรเจน ธาตุอาหารรองก็คือแคลเซียม ในกลุ่มตรงนี้เนี่ยยังมีอีกกลุ่มที่เป็นกลุ่มพัฒนาผลิตขึ้นมาอย่างเช่น amino acid ใน amino acid จะมีอยู่กลุ่มบางกลุ่มที่ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ในการเสริมการทำงานของหมวกราก เป็นกลุ่มเคมีที่เราสังเคราะห์ขึ้นมา นอกจากนี้ยังมีอีกกลุ่มคือตัวสารผสมจะเป็นปฏิกิริยาในการรวมตัวกันของธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมหรือสารบางตัวเช่นสารสกัดจากสาหร่ายเอามาทำปฏิกิริยากันแล้วก็ทำให้เปิดการกระตุ้นหมวกรากการกระตุ้นหมวกรากก็คือให้รากได้รับการกระตุ้นจากกลุ่มเหล่านี้แล้วก็ทำการ สร้างรากใหม่ รวมถึงในกลุ่มของแคลเซียมอย่างเช่นแคลเซียมไนเตรต สิบห้าศูนย์ศูนย์ ก็จะเป็นการให้ไนโตรเจนเพื่อนำแคลเซียมเข้าไปสู่ระบบหมวกรากทำให้หมวกรากมีปฏิกิริยา ในขณะเดียวกันเราต้องเข้าใจอีกในโครงสร้างตรงนี้ว่าการที่รากจะเดินชอนชัยไปในทุกสัดส่วนนั้นไม่ใช่ว่าเอาอาหารไปล่ออย่างเดียว สิ่งที่จะทำให้เขาเกิดการสร้างเซลล์ขึ้นมาเพื่อให้เขาพัฒนาเป็นเซลล์ใหม่เป็นหมวกรากใหม่นั่นหมายความว่าเป็นพลังงานจากใบที่ผลิตพลังงานออกมาน้ำธาตุอาหารขึ้นไปสู่ใบใบผลิตเป็นแป้งเป็นน้ำตาลจากแป้งเป็นน้ำตาลก็ ผ่านกระบวนการออกซิเดชันคือขบวนการหายใจคายน้ำแล้วก็ผลิตพลังงานเป็นรูปของ เอ ที พี พลังงานเหล่านั้นจะส่งจากใบมาที่ปลายรากแล้วก็มาสร้างเซลล์ใหม่สร้างรากใหม่จะเป็นกรณีของเคลื่อนไหวแบบครบวงจร ก็คือขึ้นไปสู่ใบแล้วใบกลับคืนขึ้นมาสู่รากเพราะฉะนั้นพลังงานเหล่านี้จึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาขยายหมวกราก กรณีของพลังงานที่เป็นเคมีสังเคราะห์อย่างเช่น amino acid ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปเสริมได้เช่นเดียวกันซึ่งทั้งหมดก็จะเป็นส่วนของทางระบบรากทั้งใบครับในระบบของทางใบเองก็จะมีปัจจัยเหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างกันมากนักกับการทางระบบรากเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจนะครับว่าในส่วนของเงาะเป็นพืชที่ค่อนข้างจะตอบสนองต่อปัจจัยทางใบ ประการต่อมาเขาเป็นพืชที่ต้องการปริมาณไนโตรเจนสูง ประการต่อมาในเรื่องของการจัดการ เราก็จะประกอบไปด้วยหลักการทางทางธรรมชาติก็คือกลุ่มธาตุอาหารหลักก็คือปุ๋ยทางใบกลุ่มธาตุอาหารรองธาตุอาหารเดียว แคลเซียมนะครับหรือจะเป็นในส่วนของโบรอน ส่วนธาตุอาหารเสริมหรือจุลธาตุเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมคลอรีนก็จะเป็นกลุ่มจุลธาตุหรือธาตุอาหารเสริมซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์ พร้อมสรรพแล้วก็บางผลิตภัณฑ์นั้นอาจจะมีทั้งปุ๋ยมีทั้งอาหารเสริมมีทั้งกลุ่มพลังงานอย่างเช่น ในกลุ่มของ High Power Trainer High Power ก็จะเป็นปุ๋ยทางใบนะครับเทรนเนอร์ก็จะเป็นกลุ่มพลังงานกลุ่มธาตุอาหาร ถ้าอย่างในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยทางใบอย่างเช่นของแอปพลายเคมก็จะเป็น ปุ๋ยไบโอเมอร์อาหารเสริมก็เทส เอส พี อาหารเสริมของทีมเกษตรที่เป็นจุลธาตุก็คือไมโครมิก เอฟ กรณีธาตุที่ต้องการไปเสริมก็อย่างเช่นสังกะสีก็จะเป็นสังกะสีแต่สังกะสีก็อย่างเช่น ที เค ซิง ที เค ซี หรือจะเป็นตัวเนเธอไรท์ของเจียไต ประเด็นตรงนี้ก็คือเป็นกลุ่มเหล่านี้อันนี้คือกลุ่มปัจจัยหลัก ส่วนตัวกลุ่มพลังงานก็จะมีในรูปของ น้ำตาลทางด่วนกลูโคเมอร์คีโตบีฟรีเวย์กลูโคสองพันสิบอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะจำเป็นจะใช้หรือไม่ กลุ่มพลังงานอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็น amino acid คิวแม็กอะมินอนโซมินันเทเนอร์กลุ่มที่จะไปกระตุ้น เร่งการเจริญเติบโตลดความเครียดก็จะเป็นกลุ่มอะโทนิก ปัจจัยอื่นๆก็จะมีกลุ่มสารสกัดจากสาหร่าย นะครับเป็นสารสลัดสกัดจากสาหร่ายเช่นอันก้าหรืออันจินินแต่ถ้าเป็นกรณีสาหร่ายบวกอะมิโนก็จะเป็น ที เค Booster ของทีมเกษตรเซเนกอน สองพัน ของเอราวัณนะครับหรือสปีดบูมของเจียไตอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยเสริมเติมตกแต่งเพื่อที่จะให้การพัฒนานั้นเป็นไปตามในทิศทางที่เราต้องการ แต่ถ้าเราให้เขาพัฒนาไปตามกระบวนการทางธรรมชาติ ปัจจัยเหล่านี้ก็มีความจำเป็นน้อยลง โดยเฉพาะในระยะการสร้างใบที่หนึ่งใบที่สองนะครับเราต้องเข้าใจนะครับว่าการพัฒนาการนั้นอยู่ที่เป็นการจัดการวางแผน วางแผนก็คือการควบคุมปริมาณใบระยะใบแก่ระยะของการสะสมความสมบูรณ์ไปจนถึงระยะของการออกดอกคือจริงๆเนี่ยผมได้นำเรียนมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้วนะครับว่าเงาะเป็นพืชที่ตอบสนองต่อปัจจัยทางใบได้เร็วกว่าพืชอื่นๆทั้งนี้ก็น่าจะมีมูลเหตุมาจากลักษณะพฤติกรรมลักษณะของใบแล้วก็ไขไขหรือแวกค่อนข้างจะบาง ประกอบกับเนื้อเยื่อหรือ โครงสร้างของใบเนี่ยอาจจะมีช่องว่างมีปากใบ มีการซึมซับได้ดี เราก็เลยมักจะเห็นว่าการพ่นปัจจัยทางใบนั้นจะได้ผล เพราะฉะนั้นในส่วนของการที่เราจะฟื้นฟูสภาพต้นของเงาะเราก็ต้องยึดหลักการคือ การที่ใบเป็นโรงครัวที่จะทำการผลิตพลังงาน ถ้าเราสร้างใบขึ้นมาได้มากสร้างใบขนาดใหญ่สร้างใบจำนวนมากก็เท่ากับเป็นโรงครัวขนาดใหญ่ ซึ่งก็จะมีความสามารถในการผลิตพลังงานได้มากพอถึงช่วงของการแตกใบอ่อนเงาะโดยธรรมชาติก็จะแตกใบอ่อน สองถึงสาม รุ่นใบและเมื่อไปกระทบกับสภาวะอากาศที่เหมาะสมเขาก็จะเข้าสู่ระยะของการขยายพันธุ์คือการออกดอก ซึ่งเงาะเป็นการออกดอกที่ปลายยอดเพราะฉะนั้น เมื่อหลังจากออกดอกแล้วเขาจึงไม่มีโอกาสที่จะแตกใบอ่อนแล้วนะครับ ดังนั้นเราต้องเข้าใจว่าในระยะสามใบหรือสองใบที่เรากำลังดำเนินการที่จะให้เขาใบเขาสมบูรณ์นั้นต้องมีคุณภาพใบที่เพียงพอ นั่นคือหลักการที่หนึ่ง คือทำใบให้เพียงพอหลักการที่สองเราจะต้องทำให้ใบเหล่านี้มีอายุยืนยาว ไม่ร่วงไม่ถ่ายใบไม่สูญเสียจนกว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิต อันนี้คือหลักการที่สองคือเพิ่มคุณภาพอายุของใบ เพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆที่เรานำมาใช้เนี่ยเราต้องมองกันเป็นปัจจัยหลักๆเท่านั้นนะครับคำว่าปัจจัยหลักก็คือการที่ให้ปัจจัยเหล่านั้นเพื่อให้เงาะเขามีคุณภาพใบที่ดีผลิตพลังงานได้ปัจจัยเหล่านี้ก็ได้แก่ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมเหมือนกับทางรากทุกประการเราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งว่า กรณีของปุ๋ยทางดินหรือปุ๋ยทางระบบรากกับปุ๋ยทางใบจะมีความแตกต่างกัน ปุ๋ยทางใบนั้นกระบวนการผลิตต้องยากกว่า ต้องมีความละเอียดกว่าต้องมีคุณสมบัติที่ดีกว่าเพราะอะไรเพราะ ปุ๋ยทางใบจะต้องไม่มีเกลือไม่ต้องมีสารไบยูเรตกลุ่มธาตุอาหารที่นำมารวมกันบางส่วนก็จะต้องมีส่วนของกรด หรือคีเรตที่มาห่อหุ้มธาตุอาหารเพื่อไม่ให้เกิดปฏิกิริยาในการทำลายซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้น ในกลุ่มของปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นคุณสมบัติในแต่ละสูตรไปเพราะกรณีธาตุอาหารหลักที่มีปริมาณเข้มข้นสูงย่อมไป รบกวนหรือไปทำลายระบบการทำงานของธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมให้ไม่ทำงานต่อไปได้คำว่าเติมมากไม่ได้นั้นต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าธาตุอาหารหลักเยอะธาตุอาหารรองจะถูกทำลายบางส่วนเป็นปฏิกิริยาที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ดังนั้นเราก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมขับกำมะถันส่วนธาตุอาหารเสริมก็จะเรียกว่าจุลธาตุ อย่างเช่นตัวไมโครมิก เอฟ ของทีมเกษตร Trace เอส พี ของ Apply Chem อาหารเสริมคูวาสนะครับของเอราวัณนี่คือตัวกลุ่มของธาตุอาหารที่เราเรียกว่าธาตุอาหารเสริมเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นปัจจัยหลักๆเท่านั้นเองที่จะนำมาเสริมฐานความสมบูรณ์ ส่วนกรณีถ้าเราต้องการที่จะไปเพิ่มปริมาณใบ เพิ่มขนาดของใบเพิ่มความกว้างเพิ่มความยาว เราต้องเข้าใจนะครับ จำนวนใบก็ขึ้นอยู่กับผลการแตกใบอ่อนซึ่ง มีปริมาณไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ ไนโตรเจนก็ต้องสูง ในส่วนของตัวที่จะไปเพิ่มปริมาณใบ ก็คือฮอร์โมนออกซินเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการแตกตาฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid ก็จะเป็นตัวยืดความยาวของใบเพราะฉะนั้นกลุ่มสาหร่าย กลุ่มสาหร่ายจึงมีความจำเป็นในการเพิ่มขนาดเพิ่มปริมาณของใบ ซึ่งจะต่างจากไม้ผลอื่นแล้วครับ เพราะฉะนั้นการใช้สารสกัดจากสาหร่ายซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามีฮอร์โมนออกซินมีจิบเบอรินมีไซโตไคนิน เราก็จะนำมาเสริม ตัวที่จะไปเพิ่มปริมาณการแตกใบอ่อนการทำให้ยอดเคลื่อนตัวได้ดี ก็คือธาตุสังกะสีธาตุสังกะสีนั้นก็จะเป็นธาตุเดียวก็มีนะครับ ประเด็นต่อมา กรณีของคุณสมบัติในการที่จะไปเพิ่มพลังงานก็จะเป็นกลุ่มพลังงานในรูปของโปรตีนได้แก่กรดอะมิโนหรือ amino acid กลุ่มน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตก็คือกลุ่มน้ำตาลทางด่วน ซึ่งก็จะมีอีกกลุ่มพลังงานเหล่านี้ไปเสริมเติมแต่ง กลุ่มเหล่านี้เป็นปัจจัยเชิงตกแต่ง เพราะฉะนั้นท่านอาจจะได้ยินได้ฟังถึงสารสำเร็จรูปอย่างเช่นเทรนเนอร์ของเทคโนคอป เทรนเนอร์ของเทคโนคอปก็จะเป็นกลุ่มพลังงานกลุ่มธาตุอาหารกลุ่มสารกระตุ้นบางตัวที่เป็นสารผสมแล้วเสร็จ คือเราไม่ต้องไปนั่งคิดค้นบริษัทเทคโนคอปเขาคิดให้เสร็จเขาก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์อยู่ในรูปของสารผสม เพราะฉะนั้น เราก็ต้องไปอ่านนะครับว่าในตัวเทรนเนอร์มีอะไรที่ไม่มีไม่มีอะไร เอามีเกือบครบมีธาตุอาหารมีอะมิโนแต่ไม่มีน้ำตาลทางด่วน นี่คืออีกกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นสารกระตุ้นหรือสารส่งเสริมการเจริญเติบโต อย่างเช่น ในกลุ่มของอะโทนิก กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มคุณสมบัติพิเศษเป็นทั้งสารกระตุ้นเป็นทั้งตัวเพิ่มเซลล์เป็นทั้งตัวไปลดความเครียดเป็นตัวกระตุ้นการทำงานของสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดก็คือเซลล์ของพืชนั่นเองเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยเสริมปัจจัยเชิงเติมปัจจัยเชิงตกแต่งแต่หลักๆแล้วก็คือไม่แค่ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมเท่านั้นสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ